มันจะไปไหนนะ
เลย
ไม่ได้ไปไหน นี่ไปไหน
ปลาคืออ้วน
ไม่รู้อะไรอีกเลยฮะ กางเกงในก็ไม่รู้อะไร กองจิ้มลืมอยู่นี่
ไอ้บนเสียงอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
จะดู
พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ทดลองไลฟ์สดทางช่อง YouTube
ไม่สดเรื่องไหน
ฮะ
ไม่สดเรื่องไหน
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ได้ยิน
ก็พูดคุยกันซื่อๆนี่ล่ะ
อะไรนี่เนี่ยบอก
ไอ้บนเสียงอะไร
มีแนวบอกอีหยังมีแนวบอกทดลองซื่อ
ได้ยินเสียงอะไร เดี๋ยว
บ่เคยไลฟ์จักเที่ย ก็เลยทดลองไลฟ์เบิ่ง
เสียงอะไร
เป็นครั้งแรกนะครับที่ไลฟ์สด ทางช่อง YouTube โชกุนฟาร์ม สวัสดีพี่น้องหนึ่งคน ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ทดลองไลฟ์ว่าจะมันชัดๆบ่ ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับ ขอมาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องสี่คนแล้วใหญ่มาไหม
ไม่รู้
ต้องเริ่ม
นี่ครับ ราคางัวช่วงนี้ก็ตกนะครับผู้ใดลอง ผู้ใดเลี้ยงงัวช่วงนี้ ก็ คนที่เลี้ยงก็ แต่ก่อนตอนนี้ก็ขายบ่ได้นะครับราคามันตก ราคาถูกมากตอนนี้ แต่ก็ดีสำหรับมือใหม่ ที่คิดจะเข้ามาเลี้ยงนะครับ เพราะว่าราคาตอนนี้ก็น่าซื้อ
ที่สองคือแบบไปบุญ
น่าซื้อวัวเข้ามาเลี้ยง ตอนนี้ ผมก็ซื้อเข้ามาอีก รวมหมดก็เป็นแปดตัวแล้วครับสำหรับงัว
สองแสน
แปดตัว ราคาสองแสน
ใครชนะได้เป็นลุงตู่นะ
พอซื้อวะพี่น้อง แปดตัวสองแสน
ใครชนะได้เป็นลุงตู่
สองแสนเท่าไหร่
สองแสนเท่าไหร่วะสองแสนสี่วะสองแสนสอง
ใครชนะได้เป็นลุง
ตกไปตัวละ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่ตกไปตัวละสามสิบ ตัวละสาม
ไม่ได้เหมือนใจแอนใจแอนอ้วนนะ ลุงตู่
คอมเมนต์คือบ่ขึ้นมาลองคอมเมนต์มากันนะครับ
ไม่ได้เป็นลุงตู่ ไม่เอ้ยชนะได้บุญทำแบบนี้
ไอ้บุญ เอาเอาโทรศัพท์แม่มาให้หน่อยพ่อหน่อยลูก
ออทอทะ ทอทะ
แปดตัว ซื้อไปสองแสน
มีคนดูกี่คนแล้ว
มีคนดู
ปากกาใคร จ้ะพ่อ
อืม ลองก็ไม่รู้ขึ้นนะ
เสียง
ขึ้นอยู่ครับ คือเป็นเสียงเพลง
เสียงถือไฟ ไฟลอง
กลับมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผม
อะไรเนี่ย
ตอนนี้เว้าถึงราคางัวถือ พี่น้องขายบ่ได้ตั้ง
ถูกเบิ่งกล้วย
ตอนนี้ควายก็ราคาลง แต่ก็ควายสวยงามก็ยังราคาแพงคือเก่านะครับ ตัวละแสน แสนกว่าบาท ตัวงามๆก็แสนสองแสนเหมือนเดิม แต่ควายเนื้อมันก็ ราคาถูกครับ สามสี่หมื่น ตัวใดงามๆควายตัวนี้ก็แพง ส่วนงัว งัว งัวงามก็แพง ราคาก็ ยังถือว่า แพงอยู่ครับ ตัวละ ห้าหมื่นหกหมื่น
แอร์มันลงหรือเปล่า
ฮะ แอร์ลงดังนะ
เสียง นี่คือแอปเปิ้ลเหรอ?